คือเอาจริงๆอะนะ คือคิมก็ทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่พอมาเนี่ยมันก็กระแทกใจมาอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องต้องให้ให้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
ยังไม่ได้ค่ะ
ขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ให้ทุกๆคน
อืม เออ
ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใครเลย
อืม
ความคืบหน้าเหรอคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อต้องไปถามตำรวจค่ะ ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในกระบวนการสืบสวนอีกรอบหนึ่ง
เออ ค่ะ
แต่ว่าตัวคิมเองก็คือยังรออยู่เหมือนกันใช่ไหม
คิมก็รอมาตลอดเลยอะค่ะแล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็น่าจะคืบหน้าอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคิมอาจจะลงเรื่องรายละเอียดไม่ไม่ได้อะ
อืม ค่ะ ค่ะ หลายคนสงสัยว่ามัน
ตรงๆเออเป็นเคสเดียว
คนเคสเดียวกันกับของพี่แอนหรือเปล่า?
คนเดียวกับ
พี่แอนไหมเอ่ย
ก็ในส่วนตรงนี้คิมอาจจะพูดไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อือๆ
แล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้จริงๆนะคะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะต้องสืบต่อ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ แล้วก็ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้คิมก็จะเข้าไปที่สน.อีกรอบหนึ่ง
อืมๆอา
เพราะว่าเหมือนมีแหล่งข่าววงในบอกว่าจริงๆคิมเอ่อคิมเองก็รู้จักกับทั้งสองคนแล้วเคยเหมือนเคยให้การช่วยเหลือเขาได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยอะไร
อา
ก็สนิทกัน
ค่ะ
ก็ก็คือต้องรอให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคิมก็จะเข้าไปด้วยตัวเอง
อย่าง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิมจะเข้าไปอะ
เราเริ่มเห็น
อันนี้เพราะ
ทิศทางไหมคะว่าเออน่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยจากที่ก่อนก่อนหน้านี้มันรู้สึกมันเงียบๆไปอยู่พักนึง
ใช่
อืมในในเคสของคิมนะคะ คิมก็มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรอะค่ะตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาแบบสืบสวนต่อไปค่ะ
อือๆ ค่ะ
อย่างที่เจ้าหน้าที่จะนัดมีระบุเวลาหรือวันอะไรยังยังไงบ้างไหมคะคุณ
ก็มีเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
อือฮึจะเข้าไป
คิมจะเดินทางไปด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ความหวังของเราที่แบบจะได้ของคืนจริงๆแบบว่าณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเริ่มมีความคืบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้กระเป๋าได้อะไรของของเราคืนไหม? จ้ะ ๆ ๆ ๆ
คือเอาจริงๆอะนะ คือคิมก็ทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่พอมาเนี่ยมันก็กระแทกใจมาอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องต้องให้ให้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
ยังไม่ได้ค่ะ
อาคิมขอถามความรู้สึกที่เจอกับพี่แอนเราเห็นใจหรือได้พูดคุยกันยังไงบ้างไหมเอ่ยถึงเจอเจอกัน
โอ้โฮเข้าใจเข้าใจแบบ
เออ
แบบคิมก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะ คือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอะ มันมัน
ปลอบขวัญกัน
มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร
อือ ๆ อืม
แล้วเห็นมูลค่าของพี่แอนเราแบบขนลุกเลยว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลย
คิมขนลุกเลย ช็อกมาก หลายๆอย่างช็อกมากเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมากระแทกใจกับเรื่องของเราที่เจอเหมือนกันก่อนหน้านี้
ใช่ ทั้งๆที่คิมแบบ เอาจริงๆคิมก็เกือบลืมไปแล้วอะ
มันทำให้เรารู้สึกเออเขาเรียกนะเริ่มเป็นกังวลหรือเริ่มระแวงกับคนใกล้ตัวอะไรทำให้เรารู้สึกแบบระแวงคนมากขึ้นไหม
ระแวงค่ะ บอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยจิตใจไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนเดิมเท่าไรอะค่ะ ก็คือแบบก็ระแวงอยู่ แต่ว่าคิมเชื่อ คิมขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ให้ทุก
อืม
ๆ คน
เออ
ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใครเลย ให้เข้ามาในพื้นที่ของเรา
เออ เพราะมัน
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ save ตัวเองได้ดีที่สุด
ซึ่งหลังเราต้องสกรีนให้มันหนัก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 กว่าเดิมถูกไหม
คือเรา เราต้อง ใช่ เราต้องดูแลตัวเองสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเอง
อืมอืม อืม
ถ้าจับตัวคนร้ายได้เราเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมคะ
ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอะค่ะ
อืม